มาพี่น้องจ๋า <laughs> มาหับลูกอยู่โรงเรียนจ้า ย่างมาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย อยู่ตำหม่องตำมงบ่โลดเห็ดก็ได้ มา มา มาเบิ่งกันจ้า เบิ่งจ้า มาพ้อเห็ดพอดี นี่ เอาเก็บเลยลูก เก็บเลย พุ้น ไหน อ้าว เก็บใส่ถุงนะคะ บ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้องจ๋า บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ด แต่มาเจอเห็ดโดยบังเอิญพี่น้องจ๋า เบิ่งดู เอาเก็บเลยค่ะ เก็บอีก นี่พี่น้อง นี่ค่ะ เก็บมวนๆ เดี๋ยวหม่าม้าให้น้ำนะคะ เออ นี่ เบิ่งพี่น้องจ๋า
Eat something.
อันนี้ไง นี่ไง แกะเลยค่ะ พุ้น โอ้ย ลูกแม่ใหญ่เพ็ญศรี มานี่เด้งเอ้ย <laughs> เก็บเห็ดไป มาหับลูกไป เก็บเห็ดไปพร้อม เห็ดน่ะอยากออกหลายหลายพี่น้องจ๋า แต่มันขาดน้ำเนาะซื่อ ถ้าได้น้ำน่ะแม่นคัก แม่นเกิดคักเกิดแน่ปีนี้ อ่ะ ถ้าเฮาบ่เก็บนั่น คือบ่เหลือเด้อค่ะเด้อ มา มา เก็บกันค่ะ เก็บกัน เจสัน มาทางนี้ เธอไปทำไม เธอจะเดินไปไหนลูก เห็นบ่ มันแห้งพี่น้อง มันแห้ง อ่ะ ไปเก็บต่อค่ะ มา เก็บกันต่อค่ะ มันยังตะปูตะปีก็เก็บได้อยู่ค่ะ ซ้ำนี่ กินได้คือกันค่ะ ถ้าเฮาบ่เก็บ พุ้น ตะปูตะปี มา อันนี้มันก็น้อยเกินเนาะจ้ะเนาะ เอา จ่งไว้ แล้วค่อยมาเอาใหม่อีก อันนี้มันก็แห้ง จะไปเฮ็ดผัดกะเพรา ผัดกะเพราเห็ด อันนี้ก็ปล่อยเอาไว้เนาะค่ะ ปล่อยโลด นี่ไง เห็นอีกแล้ว
Mama.
ขา อะไรคะ ไหน ไหน โอ้ อ่ะ โอ้ มันอยู่ระเยาะระแยะแท้น้องเนาะ เห็ดนี่ก็ได้ เบิ่ง พี่น้องปะ อันนี้มันเห็ดอีหยังล่ะ เห็ดดินเหรอวะ นี่ เนี่ย เห็ดอันเนี้ย ไป เบิ่งกันต่อไปจ้า เก็บมาให้มาม่าเร็ว โอ้ย ลูกอีเพ้นสี ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาม่าเก็บเองก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไป มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ หาเห็ดแล้วก็สิย่างเข้าป่านี่ ไปหาเบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ นี่พี่น้องจ้า ป่า งามๆ จ้า ป่าเห็ด ได้เห็ดแล้ว โอ๊ย ไม่ใช่ มันเป็นเห็ดอันนี้ลูก เห็ดอันนี้ กินได้ค่ะ แต่มาม่าไม่กินค่ะ นึกว่าเห็ดหัวไม้ขีด นึกว่าเห็ดอันนั้นพี่น้องเอ๋ย มันอยู่จังสีเห็นเลยเหลียว กินได้เด้อค่ะ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ดิ แต่ว่าแม่เจสันบ่กินจ้ะ ฮะ คุณ โอ้ย มันน้อยอยู่พี่น้องจ๋า อย่าไปเก็บมันโถเนาะ เอาส่ำนี้ละเถอะนะ ไม่ต้องเก็บแล้ว มันน้อยอยู่ ค่อยมาเก็บคราวหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ